บัว สโรชา ช็อก เห็นบิลค่าไฟฟ้า ทำไมพุ่ง สองจุดสอง หมื่น ทั้งที่ไม่อยู่บ้านขีดกลางติดโซลาร์เซลล์ บอกจากอากาศร้อนๆ เจอค่าไฟเดือนนี้ไปคือหนาวเข้ากระดูกเลย กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมา นอกจากสภาพอากาศที่ร้อนแรงอยู่แล้ว บิลค่าไฟฟ้าก็ร้อนระอุไม่แพ้กัน เมื่อหลายคนต่างพร้อมใจกันออกมาบ่นเป็นเสียงดังๆว่า ค่าไฟฟ้าทำไมแพงขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ในจำนวนนี้รวมไปถึงบรรดาดารานักแสดงที่ออกมาบ่นเป็นเสียงดังๆเช่นกันรวมถึงนักแสดงสาว บัว สโรชา วิริยะเมตตากุล ที่ล่าสุดออกมาโพสต์ข้อความและเล่าถึงบิลค่าไฟฟ้าที่ทำเอาอึ้งสุดๆ เพราะแม้จะไม่ได้อยู่บ้านเกือบสัปดาห์และที่บ้านติดโซลาร์เซลล์ด้วย แต่ค่าไฟฟ้ายังแพงสุดช็อกโดยบัว สโรชา โพสต์ภาพบิลค่าไฟฟ้าลง ไอ จี ที่แพงถึง สองหมื่นสองพันแปดสิบเก้า บาท พร้อมข้อความว่า จากอากาศร้อนๆ เจอค่าไฟเดือนนี้ไปคือหนาวเข้ากระดูกเลยนะ จุดขึ้นมาแบบบ้าไปแล้ว งงว่าทำไมขึ้น เพราะที่บ้านไปต่างประเทศมาเกือบสัปดาห์ คนไม่ได้ใช้ไฟตั้งห้าคน แถมที่บ้านก็ติดโซลาร์เซลล์ด้วย เธอจะขึ้นทั้งค่าน้ำค่าไฟไม่ได้ย่อยๆ วอนผู้ใหญ่ใครสักคนช่วยดูแลค่ะ กราบ